ตัวเล็กเนาะ ทำได้ไหมยิ้มเลยเจอข้อสอบ
4 คิว 4 คิวออกไหม4 คิว
หา
4 คิวเรียกเพื่อนสมาชิกแบบไม่เจาะจงในสถานที่ ตัวเล็กได้วะ เชิญครับ
เมื่อกี้น้องปั๊บให้ไปแล้วคนนี้ให้อะไร ถ้าสอบผ่านให้
บัตรสมาชิก
สมาคมตลอดชีพไปหนึ่งใบถ้าสอบผ่านนะ ชื่อน้องอะไรลูก ชื่อว่าภูมิ ภูพระนะใช่ป่ะ ภูมิ ชื่อภูมินะน้องภูมิ นายก นายกผมได้แล้ว คนนี้ถ้าสอบผ่านให้สมาชิกสมาคมตลอดชีพหนึ่งใบ โอเคตกลงตามนี้ แพ็คก่อนครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะ